เดี๋ยว เดี๋ยว เอา
ตำเครื่อง ตำเครื่อง ตำเครื่องพริกแห้งครับผม ขั่วเอี่ยนครับผม ขั่วเอี่ยน ปลาไหล ปลาไหล ตะไคร้ พริกแห้ง หัวหอม แล้วก็ใบมะกรูด ใส่สองตัวนะครับ แซ่บๆ ตับตอนหน่อยเด้อ ตับตอนใหญ่ๆ นะครับ แซ่บเหมือนกันเด้อครับเด้อ ขั่วปลาไหลมื้อนี้ ปลาไหลบ่ได้หาดอก เอามา นี่แหละที่เด็ด ใส่นี่แหละที่เด็ดครับผม แซ่บๆ นะ เครื่องขั่ว ใส่เครื่องลงไปก่อนนะครับ เครื่องตำไว้นะ ใส่ปลาไหล ปลาแดก ปลาแดก ขั่วเด้อ มันปลาแดก
ขั่วหน่อย
ขั่วให้แห้งมัน เติมน้ำ ขั่ว ใส่ดอกแคลงไป ขั่วแห้งๆ เลยเด้อ ขั่วแห้งๆ แล้วก็เติมน้ำ น้ำมันสิแดงจึ่งขึ่ง
ไปไหน ไปไหน
หือ
ไปไหน
น้ำมันจะสีแดงจึ่งขึ่งดี ขั่วแห้งๆ แห้งนะครับ
เติมน้ำ เติมน้ำ
เติมน้ำได้บ้านนี่ น้ำล้างครกครับ น้ำล้างครก โอ้ย
หอม หอม หอม
กลิ่นมาแล้ว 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 มาแซ่บไปหาหมอเด้อ ใส่ผักไส่ ใส่ลงไป ผักบ่ต้องบาน เออ
แล้วก็ยุบลง
พอดีเลย พอดี พอดี ซิมครับ ซิม โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน โอ้ย สุดยอด แซ่บ